ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeamDirected กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อปีที่แล้วครับผมเคยตั้งโพลครับว่าถ้าเกิดถึง 5,000 sub ผมจะทำ Q&A นะครับ ทุกคนสนใจหรือเปล่านะครับ เรียกได้ว่าผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยครับว่าทุกคนส่วนใหญ่นะครับสนใจที่ผมจะทำคลิป Q&A นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มาถึงแล้วนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมได้ทำแถบชุมชนไว้นั่นเองครับว่าถ้าเกิดมีใครอยากจะถามอะไรในคลิป Q&A ของผมนะครับก็ถามในทิ้งไว้ที่แถบชุมชนนี้ได้เลยนั่นเองครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่า เรามา อ่านคำถามกันเลยแล้วกันนะครับ ทั้งหมด 10 คำถามนะครับ ผมจะอ่านทุกคำถามเลยนั่นเองนะครับ ผมเริ่มทำช่องนี้ได้ยังไงล่ะครับ กับคำถามย่อยคำถามที่2ครับทำไมชอบดมการ์ดจังครับ ถามเล่นๆนะครับ งั้นเริ่มที่ข้อแรกก่อนเลยครับ คือเหตุผลที่ผมเริ่มทำช่องนี้เดิมทีมันไม่ใช่ช่องเกี่ยวกับการ์ดนะครับ เดิมทีมันเป็นช่องเกี่ยวกับ vlog กับไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คือแรกๆเลยจุดประสงค์ของช่องนี้ครับเป็นแค่ช่องที่เอามาฝึก skill การตัดต่อของผมนั่นเองนะครับ กับคำถามที่ 2ทำไมชอบดมการ์ดจังนะครับ อันนี้คือมันเป็นการติดมาจากนิสัยของผมตอนเด็กๆนะครับที่ได้สัมผัสการ์ดภาษาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ แล้วพอหลังจากได้ดมซูดมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็แบบอู้ โอ้ว้าวคือกลิ่นมันแบบหอมมากๆเลยครับ ก็เลยติดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับคำถามที่2นะครับก็เทรนเนอร์ผู้หญิงคนไหนในโปเกมอนจากเกมหรืออนิเมะก็ได้เลือกมา 6 คนครับ ผมชอบชิโรนะคอนนี่ไซโตมานี่ฮิคาริและคาซึมินั่นเองนะครับ โอ้ แม่คำถามนี้นี่ผมรอคอยมากเลยครับ แน่นอนครับว่าตัวละครหญิงที่ผมชอบนะครับตัวแรกนะครับก็คือคอนนี่นะครับบอกได้เลยว่าดีไซน์นางเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยครับอันนี้ตัวแรกนะแล้วก็ตัว 2 ก็คือฮิคารินะครับเพราะว่าหลังจากเล่นภาค Brilliant Diamond และ Shining Pearl ไปเนี่ยผมค่อนข้างชอบดีไซน์ตัวของละครของนางมากเลยนั่นเองนะครับ ตัวที่3นะครับก็น่าจะเป็นซินเทียหรือชิโรนะนั่นเองครับที่คนไทยเรียกกันนะครับบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นฝันร้ายของเด็กๆหลายๆคนนะครับหลังจากเล่นโปเกมอน Gen 4นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับต่อมานะครับตัวละครตัวที่4นะครับก็น่าจะเป็นโซเนียนะครับบอกได้เลยว่าบุคลิกของโซเนียในเกมเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยครับเพราะว่าตัวละครของตัวนางเองเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายอยากจะเป็น professor นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากช่วง post game ก็ได้เป็น professor สมใจนั่นเองครับตัวละครตัวที่5นะครับน่าจะเป็นน้องมานีนั่นเองครับที่ได้ว่าเป็นทั้งคู่แข่งแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนของโลกโปเกมอนนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือตัวละครผู้หญิงที่ผมชอบก็คือกรีนนะครับบอกได้เลยครับว่าตัวละครกรีนเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยครับผลพวงจากการโดนตกจากโปเกมอนอีโวลูชันตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับคำถามต่อมานะครับเป็นมีคำถามย่อยถึง3อันด้วยกันนะครับคำถามแรกนะครับอนาคตจะทำคอนเทนต์อื่นไหมนอกจากเรื่องการ์ดคำถาม2นะครับทำไมคลิปส่วนใหญ่ถึงรีวิวยูกิกับแวนการ์ดนะครับกับคำถามที่3นะครับมีโปรเจกต์ที่จะทำในอนาคตไหมครับตั้งแต่ผมดูช่องรีวิว Cardgame ในประเทศไทยมาพี่น่าจะเป็นช่องที่ดีที่สุดเลยครับ เฮียน้องน้องอวยกันไปแล้วพี่กลัวโดนตีนมากเลยเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าคอนเทนต์อื่นเนี่ยมันอัพอยู่แล้วครับน้องใจเย็นนะครับคือยังมีพวก vlog กับไลฟ์สไตล์อยู่นะครับแต่แค่ การออกของของคอนเทนต์การ์ดเนี่ยปีที่แล้วมันออกมาถี่มากเลยครับก็เลยเน้นคอนเทนต์การ์ดเป็นหลักนั่นเองนะครับก็ยังมีพวก vlog และก็ไลฟ์สไตล์อื่นมากมายนั่นเองครับก็ยังทำอยู่นะครับใจเย็นนะครับยังไม่ได้เลิกทำนะครับคำถามที่2นะครับทำไมคลิปส่วนใหญ่ถึงรีวิวแต่ยูกิกับแวนการ์ดนะครับ จะบอกได้เลยว่ามันเป็นคอนเทนต์การ์ดที่ผมถนัดที่สุดแล้วกันนะครับ คือยูกิเนี่ยมันเป็นความผูกพันในวัยเด็กที่เล่นกับพี่น้องผมสมัยเด็กๆนะครับส่วนแวนการ์ดนะครับเรียกได้ว่าเป็น Cardgame ที่ ruling มันง่ายและเข้าใจง่ายนะครับแน่นอนว่าการเอามาทำเป็นคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะนำเสนอมาได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับส่วนโปเกมอนนะครับเหตุผลที่ผมทำน้อยนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวนะครับ ของโปเกมอนส่วนใหญ่นะครับผมอยากจะทำให้มัน exclusive จริงๆนะครับเพราะว่ามันดูมีความ epic ความยิ่งใหญ่นะครับบวกกับการที่ ผมทำคลิปโปเกมอนกระแสตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ มีโปรเจกต์อื่นที่จะทำในอนาคตไหมบอกได้เลยว่าผมเคยคิดจะทำพอดแคสต์เกี่ยวกับ Cardgame กับเพื่อนนะครับพูดถึงกับประสบการณ์ในการเล่น Cardgame กับเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากทำนะครับและรวมถึงกับการแกะซอง Cardgame อื่นๆอีกมากมายนะครับน่าจะเป็นพวก Magic the Gathering มั้งที่ผมอยากลองศึกษาดูนั่นเองนะครับ Q&A พี่ทีมครับใช้ขาตั้งกล้องรุ่นอะไรครับราคากี่บาทครับกับกล้องที่พี่ใช้ถ่ายด้วยครับ กล้องตัวนี้ครับเป็น Sony ZV-1 นะครับที่เพิ่งซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนถ่าย Prismatic Art Collection นะครับเมื่อก่อนผมใช้กล้องมือถือนะครับก็คือไอ้มือถือเครื่องนี้แหละครับแต่หลังๆมาเนี่ยมือถือเครื่องนี้มันร้อนบ่อยเหลือเกินนะครับกลัวมันระเบิดนะครับก็เลยซื้อกล้อง Play Safe ไว้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งครับก็เป็นกล้อง Sony A6300 นั่นเองครับที่ไม่ได้เอามาในคลิปนี้นั่นเองครับซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าผมเก็บตังค์มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนั่นเองนะครับน้องลองเอาชื่อกล้องที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้ไป search ดูก็ได้ครับส่วนขาตั้งกล้องนะครับก็ใช้ขาตั้งกล้องตัวละ100-200แหละครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ Q&A พี่ชอบตัวละครตัวไหนใน Cardfight Vanguard ครับ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดณตอนนี้ครับก็คือมินาเอะมิเรอินะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างมีมิติที่สุดตั้งแต่ Vanguard ทำมาเลยนั่นเองนะครับคำถามต่อมานะครับพี่อายุเท่าไหร่ครับและก็อยากให้มีคลิป battle บ่อยๆนะครับไม่ใช่ Q&A หรอกครับอยากให้มีเฉยๆตอนนี้ปีนี้ผมอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับส่วนคำถามที่2นะครับคลิป battle อยากให้มีบ่อยๆไหมใจจริงอยากให้มีบ่อยๆนะครับแต่ด้วยการที่ช่องผมอะเริ่มจากการทำคลิปเอฟเฟกต์อลังการอย่างนี้ไปแล้วนะครับทำให้การตัดต่อเนี่ยมันค่อนข้างนานนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมอยากทำคลิป battle ที่คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆก็ดูแล้วแบบตลกโปกฮาด้วยนั่นเองนะครับก็ไม่ได้อยากเน้นมัน competitive ขนาดนั้นเองครับก็เลยไม่อยากทำมันบ่อยๆนั่นเองนะครับ Q&A ทำยังไงถึงมีแรงในการทำคลิปนะครับผมอัดคลิปเดียวก็ตายแล้วนั่นเองครับเงินครับอันนี้ไม่ได้มุกนะครับอันนี้ผมจริงจังนะครับคือบอกได้เลยนะครับว่าการทำคลิปของผมนะครับถึงแม้ผมจะได้สปอนจากทางร้านนะครับแต่มันก็เป็นแค่ส่วนลดนิดหน่อยนะครับบอกได้เลยว่าเห็นในคลิปสุดท้ายของปีนะครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยผมใช้เงินสดตัวเองซื้อหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแรงฮึดนะครับให้คุ้มกับเงินที่เสียไปกับของในแต่ละชิ้นในแต่ละคลิปที่ผมรีวิวนั่นเองนะครับ พี่เริ่มเล่น Vanguard ตั้งแต่ตอนไหนนะครับ Q&A เริ่มเล่นตั้งแต่เวอร์ชั่นไทยเลยครับตั้งแต่ปี 2014 นะครับแต่ว่า ถ้าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปี 2014 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคของ ยุค Legion Made ยุคปลายๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาเริ่มจริงจังก็คือยุค G แล้วก็เบรกอีกทีก็ตอน GZ แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีตอนยุค V ช่วงปลายนะครับ ก็คือยุคมาเจสนะครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ Q&A ทำไมการ์ดฟอยล์ถึงงอครับ ก็เป็นที่ความชื้นกับอากาศบ้านเราด้วยแหละครับที่มันร้อนนะครับทำให้การ์ดมันงอไวนั่นเองนะครับ ก็แน่ๆครับ play safe สุดก็คือใส่ sleeve กับใส่แฟ้มนั่นเองนะครับ Q&A สุดท้ายนะครับทำไมการ์ดหอมนะครับ มันเป็นคำถามที่ลึกลับที่สุดในโลกเลยครับว่าทำไมการ์ดญี่ปุ่นมันถึงได้หอมขนาดนี้นะครับ เพราะว่าขนาดตัวผมเองยังไม่รู้เลยครับ แต่เรียกได้ว่ากลิ่นมันหอมถึงแบบ เข้าสู่มิติ reaction ได้ก็แสดงว่ามันหอมแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งนั่นแหละครับก็คือ Q&A ทั้งหมดนะครับที่หลาย ๆ คนนะครับเม้นมาถามในแถบชุมชนของผมนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ลึกเลยนะครับว่าคนหลาย ๆ คนเนี่ยจะให้ความสนใจกับ Q&A ขนาดนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าขอบคุณมาก ๆ เลยครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าคลิป Q&A ต่อมานะครับก็จะเอาคอมเมนต์จากในคลิปนี้มาถามตอบนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย